ละสังโยชน์สามและกรรมที่พาไปอบาย คือโสดาบัน ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุไม่ละธรรมหกอย่างแล้ว เป็นผู้ไม่ควรเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่ละธรรมหกอย่างเหล่าไหนเล่า ไม่ละธรรมหกอย่างเหล่านี้ คือ ไม่ละสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่ากายนี้ของเรา ไม่ละวิจิกิจฉา ความลังเลในปฏิปทาทางดับทุกข์ ไม่ละศีลัพพตปรามาส การถือเอาศีลและพรตผิดความมุ่งหมายที่แท้จริง ไม่ละอปายะคมนิยราคะ ราคะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ไม่ละอปายะคมนิยโทสะ โทสะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ไม่ละอปายะคมนิยโมหะ โมหะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุไม่ละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล เป็นผู้ไม่ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุละธรรมหกอย่างแล้ว เป็นผู้ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ละธรรมหกอย่างเหล่าไหนเล่า ละธรรมหกอย่างเหล่านี้ คือ ละสักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉา ละศีลัพพตปรามาส ละอปายะคมนิยราคะ ละอปายะคมนิยโทสะ ละอปายะคมนิยโมหะ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล้ว เป็นผู้ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ดังนี้แล